ถึงถึงเวลาเกมก็ยอม ไปยังไงแล้วตรงนี้พี่ต้องบอกก่อนว่าของมันอยู่ไหน ยังไงพี่
เขาเดือดร้อนไงประเด็นไหนที่เขาทำมากิน
อืม
เข้าเข้าใจครับ
ที่นี่เออ
แต่เบื้องต้นถังแก๊สพี่เอาไปบ้านแม่
ไปแม่
แล้วพัดลมอ่ะพี่
พัดลมเหรอพัดลม พัดลม ไม่อยู่นี่มั้งอะ
อยู่นี่ใช่ไหมโอเคพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผม รอทีมงานแป๊บนึงเดี๋ยว
พี่คุยได้ไหมพี่
คุยได้ไงไงไงผมคุยอยู่นี่ไง
มาดูเลย ของกล้อง ชื่อจริงชื่ออะไร
ชยาครับ
ชัยยานามสกุลอะไร
ชิตรัตน์ครับ
ชื่อเล่น
ชยาครับ
บ้านอยู่ที่ไหนเนี่ย
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด มึงพักตรงไหนเนี่ยในเนี้ย
พักข้างในเนี้ย
อืม
ฮะ
อำเภอใดเลยอำเภอใด
อำเภอยะตูครับ
จตุ
ครับ
อะไรวะเนี่ย
คุณ
นี่อะไร
ใช่ไหม
ยา
มีเปล่า
ไม่ไม่บุหรี่ครับบุหรี่หมดแล้ว
นี่อะไรเห็นดิ ยาเส้น มียาป่ะเนี่ย
ไม่มีครับ ไม่มีกระเป๋า นั่งเลย
นั่งก่อน
พวกมา ให้หัวพวกมาเลย
เดี๋ยวเสร็จก่อนเดี๋ยว
เอาก่อน
แต่สอง แล้วทำไมในคลิปอ่ะรถเองเหมือนถอดล้อหน้าวะ
เองถอดเปลี่ยนเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่
อ้าวแล้วถอดล้อหน้าทำไมอ่ะ
แล้วเปลี่ยนที่บ้าน
อ้าวแล้วจริงๆเองถอดล้อแม็กเราอันเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ถอดครับ
เฮ้ยมันเปลี่ยนนะ
เหมือนเหมือนถอดไปตรงนั้น
เออมันเองถอดเปลี่ยนตรงนั้นนะ
ไม่ได้ถอดเปลี่ยนนะ
ไม่ได้ถอดเป็นตรงนั้นใช่ไหม
เพราะว่าผมไม่ได้
เฮ้ยเงาเงาเรามองไม่เห็น
เออ
แล้วจะไม่เป็นหลักเป็นเงาอะ
ดูดิ
ถ่ายอะถ่ายอะ
ไม่ได้แอบ
ไอ้เนี่ยกล้องกล้องในกล้องในคลิปอะ
เห็นป่ะ
ไม่มีล้อ
ล้อออกไม่มีล้อ
ถูกไหม ล้อเลยเนี่ย มันเนี่ยก็ดูดิล้อ
มันโล้นเนี่ย
มันโล้นเนี่ยดูดิ
ผีหลอกเหรอ
ไม่ใช่เงาน่ะ
ไม่ใช่เงานะ
ไม่ใช่เงานะมันไม่มีล้อน่ะ
เองถอดเปลี่ยนตรงนั้นเลย
ไม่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 ถอด
เออแล้วทำไม
ไม่ว่าจะทำเองจะเสียเวลาขนาดนั้นเหรอ
แล้วลืมด้วยเลย
เนี่ยก็ดูดิมันไม่มีล้อเลย
เนี่ย ฮะเองบอกไม่ใช่ไง
วันนั้นที่มา ถูกเวลาก็ล้อนี้แหละ
ก็ล้อนี้ที่ถอดเปลี่ยนถูกเวลาล้อหน้าเขาอ่ะ
ใช่ครับแต่ไม่แต่ไม่ได้เปลี่ยนตรงนั้น
นั้นใช่ไหม
มีคลิป
รถคันนี้นี่คือ
เนี่ยรถคันนี้ ผู้เสียหายเขานี่รถตอนที่เขาสมบูรณ์อยู่
แล้วก็มีคลิปชาวบ้านเขาแอบถ่ายไปด้วยนะ
มันมีว่าเนี่ยถ่ายข้างบนด้วยเนี่ยถ่ายบนตึกลงมาเนี่ย
ใช่เราไหมใช่เราไหมที่ถอดล้อ
ใช่ครับ
เออมันจะไม่ใช่ได้ไงก็มันใช่เราอยู่แล้ว แต่คนบนตึกก็ถ่ายลงมา ได้ละ
ไอ้ที่ถอดวันนี้ในคลิปเนี้ยล้อไหนล้อนี้ใช่ไหม
ล้อนั้นนะ
ล้อเนี่ย
ล้อนี้
ล้อสีน้ำเงิน
แต่แปลกว่าทำไมภาพนี้มัน
แต่ภาพมันมันเป็นเป็นเป็น
เนี่ยเองดูดิเหมือนไม่มีล้อเลยไหม
มัน
หรือว่า
เนี่ย
เนี่ยนะ
ถ้า
ดูโล่งเลยนะ
แต่ถ้าตามธรรมชาติมันก็ต้องขี่มันจะยกไม่ได้หรอก
เออก็แปลกอะแต่ดูดิมันโล่งเลย
เงาเป็นจังหวะจังหวะเงา
เออแล้วสงสัยอย่างหนึ่งตอนที่เอาถังแก๊สใส่ถุงมาใส่ไง มันใส่ใส่ได้ยังไงมานั่งดูใส่
ใส่แล้วก็พันมาเลยพันมาก็ยก
ถังแก๊สแนวขวาง
เองเอาตูดเข้าด้วยไง
แล้วก็เอาสวมเลย
สวมเลยแล้วก็ยก
ใบกระใบกระใบเนี่ยนะ
มันใส่ไม่ได้
สวมลงอย่างนี้แล้วก็อุ้ม
สวมเนี่ยใช่ไหม
สวมคือปิดบังไม่เขาเห็นเลยว่าเป็นถังแก๊สถูกไหมล่ะ
ใช่ก็สวม
ลุกขึ้นสวม
อ๋อสวมสวมเนี่ย
สวม สวมสวมเสร็จแล้วก็ยก
เออได้นะ
ยก
ได้ว่ะ
แล้วก็ยกขึ้นท้ายรถใช่ไหม
เออ
ไอ้เราก็นึกว่าแบบยกขวางอย่างนี้
อืมมันได้เลยใช่ป่ะ
สวมสวมเนี่ยชาวบ้านเห็นไง
โอเคโอเค ก็แฟนอ่ะ เป็นน้าเหรอน้าเอ็มเหรอ
มันแฟนเขาเรียกอะไรฮะ แฟนผมเป็นญาติกับเอ็ม
เป็นญาติใช่ไหม อืมเพราะแฟนสอบปากคำยัง
ยังครับ
เร่งได้คุยผู้เสียหายยัง
สี่การนี่กลางคืนหมดเลยนะ
กับผู้เสียหายไม่มียังครับ
ยังไม่ได้คุยใช่ป่ะก็เนี่ยเราก็สอบเองเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะสอบปากคำผู้เสียหายเองก็คุยกับเขา
นี้หน่อย
ได้
เดี๋ยวพี่เอาไปไปทำอะไรไปขายอะพี่
เปล่า
นี่รถเนี่ยรถเอาเองมา เดี๋ยวเอาข้อทะเบียนทะเบียนทะเบียนนี้เป็นทะเบียนที่เราเจอใช่ป่ะ ใช่ไหมเออแต่ทะเบียนจริง
ซื้อมาแต่ไม่ไม่ได้ผ่อนเลย
ไม่ได้ผ่อนเลยค่างวดเท่าไหร่เนี่ย
เอ่อสามพันแปดสี่สิบ
มันครบกำหนดหรือยัง
คืนแล้ว
เกินไปแล้วไม่ได้จ่ายเลย
ไม่จ่าย
อ๋อก็ก็ผ่อนมามาสภาพแบบแบบแบบ
ให้เพื่อนด้วย
มีของเพื่อนด้วย เรารู้อย่างเงี้ยรู้ว่าเราทำอย่างเงี้ยมันเดือดร้อนแม่ค้าไหมพ่อค้าเขาอ่ะเราไปเอาของเขาเขาจะมาดุ้งเราก็เลยเปลี่ยนใช่ไหมแต่อันนี้เป็นล้อเดิมเราใช่ไหมล้อเดิมของเราแล้วตะกร้ากับไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยปั๊มเบรกอ่ะเราไปสองอันนะ ถูกปะล่ะแสดงว่าเรามาสองคัน ตะกร้าเดี๋ยวตะกร้ามีใบเดียวอันเดียวใช่ไหมล่ะ
มีมีเดี๋ยวเกมส่งคลิปให้เบนซ์ คลิปตอนจับแล้วก็คลิปที่อันนี้นะ
นี่เราพาไปตรง ห้องควบคุมเลยนะ
นี่เลยครับ แล้ว
เอาไป
พอดีล้อหน้าล้อนี้ตอนนี้ล้อหน้าผม มันรั่ว
อืม
ตอนนี้ใส่อันนี้ไปปุ๊บ ก็มันมันใส่ไง ก็เลย
ก็เลยถอด
ถอดออกครับ ไม่ได้ไปขายครับเอาใช้
มาใช้เอง
ครับผม
เราถอดเราเราถอดรถคันนี้ก่อน เพื่อมาใส่ล้อหน้าอันที่มันมีปัญหาแล้วอีกคันหนึ่งอะที่เราไปถอดอะ
ก็
ก่อนหน้านี้ไม่ใช่หรอ
ก็เลยมาถอดถอดอันนี้ออก
ครับ
แล้วก็ เอาเอาอันใหม่อ่ะมาใส่แทน
ไอ้คันที่เราเอา
ที่ที่ล้อใหญ่เหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้มันเล็กไงฮะ
อ๋อมันเล็ก
มันใส่
มันขี่แล้วมันใส่
คือเอามาขับเองมาใช้เอง
ครับ
มาทำอะไรทำงานอะไรพี่
รอพอครับ
รปภ
ครับ
แล้วถังแก๊สเราทำอะไร
เอาไปให้แม่ยายครับ
โอ้แม่ยายทำอะไรนะ
ขายก๋วยเตี๋ยว
แม่ยายขายก๋วยเตี๋ยวก็เลยมาทิ้งไว้ให้แม่ยายแต่ทิ้งไว้สองวันแล้วนี่ใช่ไหมล่ะมันมีอ๋อมีไอ้สายด้วย แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนี่
ยังไม่ทำอะไรครับ
เราอยากไปให้เขาเอง
คือเขาบอกว่าอยากได้ถังแก๊สแต่ผมยังไม่มีตังค์ตังค์ยังไม่ออกไงฮะ
อ๋อแก๊สแก๊สหมดอย่างงี้
แม่ยายมาบอกกับเราอย่างเงี้ยเหรอ เรื่องเขาพูดลอย
เขาก็พูดลอยฮะ แต่คือผมผมเป็นเป็นเขยใหม่อะไรเงี้ยฮะก็
เพราะว่าๆอ๋อเคยใหม่
พูดมาอย่างนี้ผมก็ อืมตังค์ก็ยังไม่ออก
แต่ตอนที่ตำรวจไปเอาเนี่ยถังแก๊สกับไปสายเขาก็อยู่
ใช่ครับ
ที่เดิมนะ
ใช่ผมก็ถอดไว้
เขาเขาเขาก็ไม่ได้ขยับถังแก๊สกับสายเราไปไหนเลย
ผมก็ถอดถอดเก็บไว้ไงฮะ
เออก็พาดไว้อย่างเดิมเพราะที่จริงๆแล้วถ้าเกิดเขาไปใช้ก็ถ้าเกิดเขาไปขายมันก็น่าจะได้ขายแหละแต่เขาก็ไม่ก็ไม่ได้เอาเราไปไหนเพราะเรา
ครับ ใช่ฮะ
ก่อเหตุคือวันที่สิบได้สิบสามใช่ปะ วันที่สิบสามคือสิบสี่
คือสิบสี่
นะก๊อฟนะ
ที่หนึ่ง
สิบสี่เราก็ขนไปเราก็ไปส่งให้เขา
ตีหนึ่งครึ่ง ลักพัดลม
ตีสี่อ่ะใช่ปะล่ะ
แก๊ส
อืมตีสี่เราก็ไปกับใส่ถุงเนี่ยไปว่านแม่ยายตั้งแต่นั้นก็สิบสี่ก็เรา
ก็ก็ไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลยไม่ได้คุยกับเขาเลย
อ๋อยังไม่ได้คุยเขาเลยแต่เขาก็รู้ใช่ไหมว่าเรามาให้เขา
ครับ รู้ครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็ อืม ก็ถามลูกสาวเขาเลยว่า ผมไปมาไหนเขาก็ไม่เชื่อหรอกว่าผมซื้อมาอะไรเงี้ย
อ๋อ เพราะเราไปให้ตอนดึกหรือเปล่า
ตอน
ตีสี่ตีห้ามันไม่ใช่เวลาปกติคนทำมาหากินที่จะซื้อมาให้ตอนนี้ใช่ไหมล่ะ
ตีสี่ แล้วแกก็เห็นอะไรไม่รู้ผิดสังเกตก็ไม่ไม่กล้าใช้มั้ง
เห็นอะไรไม่กล้าใช้อ่ะ
ไม่
อ๋อเพราะสายเพราะสายมันเก่า
มันมีรอยตัดหรือเปล่าด้วย
ซื้อใหม่เออ
เพราะสายมันเก่าไงไม่รู้สายมันมีการใช้งานไง
มีรอยตัดด้วย
อ๋อมีรอยตัดด้วยเหรอ
ตัดฮะ
เอาไอ้เราตัดด้วยเหรอ
ตัดครับ
โอ้ตัดต้องซื้อสายใหม่ทั้งเส้นดีอะสายพลาสติกตัว
ไม่ผมตัดตัดตัดยาวฮะตัดหัว
อ๋อตัดหัวยาว
ให้ให้มันเหลือที่ขาหนึ่ง
อืมเขาเลยสงสัยเลย
ฮะ
อ๋อคือพี่เป็นเขยใหม่
ครับผม
แล้วพัดลมอะพี่
อ่า
พัดลมก็ไปใช้เองครับ ใช้ในห้อง
เป็นห้องเช่าที่เช่าใหม่อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ เพราะยุงมันเยอะฮะ มีตัวเดียว
แต่ที่ที่ตำรวจไปดูมันอยู่ห้องเราไม่ได้ใช้นะเพราะว่าที่บ้านเรามีพัดลมอยู่แล้วนะ
ห้องกลางฮะที่ผมนอนห้องในกลางห้องกลาง
ห้อง
ห้องใน
ใช่
ห้องนอนนะ
คือไม่ได้ไปขายเรื่องนั้นนะเอาไปใช้เอง
ใช้หมดเลย
ครับผม
คือเราไม่มีตังค์ซื้อหรือไงพี่
อืมเงินเดือนยังไม่ออกประมาณนั้นฮะ
อืมแล้วก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุอย่างนี้
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยครับ เพิ่งครั้งแรกครับ
คิดยังไงอยู่พี่พี่
อืม
ก็ตอบแล้วเติมตามไป
ก็อยากให้ ให้แฟนได้มีใช้อะไรเงี้ยแม่ยายได้มีใช้ เราแบบ
คือ
อยากให้เขาว่าเรามองเราดูแบบ อืม ดูว่าเราหาอะไรให้เขาหน่อยอะไรเงี้ยแบบเราเป็นเขย
คือเราคิดถึงคนอื่นเนอะ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยได้คิดถึงตัวเอง
ผมก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะเพราะว่าอยู่ที่เก่าก็มีตู้เย็นมีพัดลมห้องข้างบ้านเดือดร้อนผมก็ให้เขาหมดตัวเองไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ถ้าเราจริงๆจริงๆแล้วถ้าเราคิดว่าเราเราหามาให้ให้ตัวเองใช้
แต่ผมก็คิดนะเรื่องถังแก๊สเนี่ยอืมเราไปแล้วเขาก็เดือดร้อนอะไรเงี้ยทำมาหากิน
แล้วทำไมทะเบียนรถเราต้องหาทะเบียนอันใหม่มาใส่ซึ่งมันไม่ใช่ทะเบียน
คือทะเบียนเนี้ยผมเพราะปกติผมจะไปสี่ห้าทุ่มผมไปบ่อขยะต้องกองขยะนะไปหาขยะหรือขยะ
แต่ทะเบียนเป็นทะเบียนใหม่อยู่เลยนะตรงป้ายทะเบียนเนี่ยเราไม่กลัวคนอื่นเขาเดือดร้อนหรอ
แล้วก็
ติดกี่วันละทะเบียนนั้นอะทะเบียนที่ไม่ใช่ของของคันนั้นอะติดกี่วันละ
ก็เพิ่งติดก่อเหตุเนี่ยฮะ
ติดก่อเหตุเพื่อไม่ให้เขาจับได้อะไง
ประมาณนะฮะ
ใช่ไหม
ก็ไม่กลัวเจ้าของ
อย่างบัตรประชาชนอย่างนั้นนะฮะผมก็ผมก็เก็บได้ในกระเป๋า
เอาป้ายเขาเจอที่ถังขยะแล้ว
ใช่ครับพวกกุญแจอะไรพวกเนี้ยผมจะหาหาที่ถังขยะทุกคืน หาแล้วเก็บไปไปไว้อะไรเงี้ย
ไปใช้
ครับไปไปซ่อมใช้หรืออะไรประมาณเนี้ย
อืมแล้วก็มาเห็นว่ามันเป็นป้ายทะเบียน
แล้วก็อะไรที่ขายได้ก็ไปวางขายอะไรตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย
ขายของด้วยขายของ
ฝากเขาขายฮะ
ฝากเขาขาย
ครับผมมาผมมาแปลงอะไรพวกเนี้ยรื้อตามถังขยะแหละ รู้มันเหม็นนะก็ ก็ทำมา